เผยภาพลูกสาวบุญธรรม บุ๋มปนัดดาคว้าเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ มาให้คุณแม่ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มักจะออกมาช่วยเหลือสังคมอยู่เรื่อยมา บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ซึ่งใครได้ติดตามก็จะทราบกันดีว่า บุ๋มปนัดดานอกจากจะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแล้ว เธอก็ยังคอยอุปการะเด็กที่ยากลำบาก ส่งเสียเรื่องการเรียนและชีวิตการเป็นอยู่อยู่เรื่อยๆอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้บุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาเผยเรื่องราวของน้องนินุ่น ลูกสาวบุญธรรมคนที่เจ็ด ที่ต้องดูแลย่าพิการพ่อแม่จากไป ซึ่งน้องนุ่นเป็นเด็กสู้ชีวิตมากๆ ต้องเดินทางไปกลับจากโรงเรียนเพื่อมาป้อนข้าวคุณย่า อีกทั้งในช่วงเย็นก็ยังต้องไปขายของในตลาดเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ปัจจุบันน้องนุ่นก็เริ่มโตขึ้นแล้ว แถมยังเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ โดยใน ไอ จี ของบุ๋มปนัดดาก็เคยได้ออกมาเผยผลการเรียนที่เธอภาคภูมิใจในตัวลูกสาวบุญธรรมคนนี้มากๆ โดยบุ๋มปนัดดาได้เผยว่านินุ่นลูกสาวบุญธรรมที่จังหวัดลำพูนอวดเกรดการเรียน สามจุดศูนย์ศูนย์ ให้แม่บุ๋มภูมิใจ รักที่หนูเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนกตัญญูดูแลย่าเป็นห่วงแผลเป็นที่หน้าที่เกิดจากครูโหดเอาปากกาปักหน้าจนเลือดท่วม นั่นคือเหตุการณ์ที่บุ๋มต้องเข้าไปปกป้องเด็กคนนี้ เรื่องมันผ่านมาแล้ว เราแม่ลูกก็อโหสิกรรมไปแล้ว แต่แม่บุ๋มไม่รู้จะรักษาแผลที่หน้าให้ลูกยังไง ใครมีวิธีแนะนำให้หน่อยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่เลยก็ว่าได้ที่มีลูกสาวบุญธรรมทั้งเก่งทั้งขยัน ขนาดนี้แถมยังเป็นเด็กดีมากๆเลย